จัดส่งทั่วไทยวันนี้นะครับ มีทั้งหมดอยู่ สาม สายพันธุ์นะครับผม ไปภาคเหนือ ภาคอีสาน สายพันธุ์อะไร ไปที่ไหน ไปดูกันครับ สายพันธุ์แรกนะครับจะเป็นไก่ไข่เล็กฮอนนะครับ สายพันธุ์ที่สองเป็นไก่ดำเคยูภูพาน และสายพันธุ์สุดท้ายไก่ไข่เวียนดอทสี silver นะครับ นี่มาดูกล่องแรกกันเลยนะครับ โดยกล่องชุดนี้นะครับจะไปภาคอีสานนะครับ อำเภอชื่นชม จังหวัดมหาสารคามนะครับผม นี่กับไก่ไข่ที่ชื่อว่าเวียนดอทนะครับ นี่เป็นสีเงินนะครับผม จะมีขนดำแล้วก็ขนขาวนะครับเลื่อมกันนะครับผม แบบนี้เลยนะฮะ น่ารักไหมครับ สุดยอดเลยนะครับผม สายพันธุ์นี้นะครับเป็นไก่ไข่สายพันธุ์ต่างประเทศนะครับ โดยสายพันธุ์นี้จะมีโครงสร้างใหญ่แล้วก็ให้ไข่ดกฟองใหญ่ด้วยนะครับ นี่เป็นไงครับ น่ารักมากๆเลยนะฮะ ก็จะมีผู้หนึ่งเมียสองนะครับ นี่เมื่อโตมานะครับ ก็จะมีขนสีขาวดำทั้งตัวเลยนะครับ มันก็จะมีในแต่ละใบของขนนะครับ ก็จะมีสีขาวไป อ่า อยู่ในช่องของใบขนนะครับ นี่น่ารักมากเลยนะครับ มาดูกล่องที่สองกันนะครับ กล่องชุดนี้นะครับ ก็จะไป อ่า อำเภอแม่ลาว จังหวัดเชียงรายนะครับผม นี่กับสายพันธุ์ที่ชื่อว่าไก่ไข่เล็กฮอนนะฮะ เป็นไก่ไข่ขนสีขาวแล้วเปลือกให้ไข่เปลือกไข่สีขาวนะฮะ นี่ โดยสายพันธุ์นี้นะครับ ปรับตัวได้เก่งนะฮะ ให้ไข่ไวและดกนะครับผม เป็นไงครับ น่ารักมากๆเลยนะครับ โดยเปลือกไข่ของเขานะครับ ก็จะมีลักษณะสีขาวคล้ายกับไข่เป็ดเลยนะฮะ นี่ชุดนี้นะครับ ผมก็มาส่งเองนะครับ ถึงอำเภอแม่ลาวเลยนะครับ นี่ก็เจาะช่องระบายอากาศแบบนี้เลยนะครับ เพื่ออากาศถ่ายเทนะครับผม เป็นไงครับ มาดูกล่องที่สามกันนะครับ กล่องชุดนี้ก็ไปอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ เป็นไก่ขนสีขาวเหมือนกัน แต่พิเศษก็คือเนื้อสีดำนะครับ เขาเรียกว่าไก่ดำเคยูภูพานนะฮะ เป็นไงครับ โดยสายพันธุ์นี้ครับเลี้ยงง่ายโตไวนะครับ และที่สำคัญนะครับ ไข่ดกเหมือนไก่ไข่ด้วยนะฮะ โดยสารสีดำนะครับ ก็จะมีสารเป็นมีสารที่มีคุณประโยชน์นะครับ เขาเรียกว่าสารเมลานินนะครับ เป็นสารที่ อ่า ลดการเกิดโรคหัวใจนะครับ แล้วก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ลดการเกิดโรคมะเร็งด้วยนะครับ เป็นไงครับ ชุดนี้นะครับ ก็จะเป็นชุดหกตัวนะครับ เป็นผู้สองเมียสี่นะฮะ นี่เป็นไงครับ หล่อสวยทั้งนั้นเลยนะครับผม โดยสายพันธุ์นี้จะโตไวที่สุดในบรรดาไก่ทั้งหมดนะฮะ และโตเร็วด้วยนะครับ กับสายพันธุ์ที่ชื่อว่าไก่ดำเคยูภูพานนะครับ ไก่ดำแต่ขนสีขาวนะครับ นี่เป็นไงครับ รูปร่างอวบอ้วนนะครับ ใหญ่ แล้วก็ไม่ดุร้ายด้วยนะครับ เป็นไก่สายพันธุ์ไทยที่มีการปรับปรุงพันธุ์โดยศูนย์วิจัยนะครับ และอีกสายพันธุ์หนึ่งก็คือไก่ขนสีขาวแต่ให้ไข่ฟองสีขาวนะครับ ก็คือไก่ไข่เล็กฮอร์นนะฮะ นี่เป็นไงครับ ฟองสีขาวจั๊วเลยนะครับ สายพันธุ์นี้น่าเลี้ยงไว้ในครัวเรือนเลยนะครับ และสายพันธุ์สุดท้ายไก่ไข่ที่สวยงามเนี่ยเขาเรียกว่าไก่เวียนดอทสีเงินนะครับ หากเพื่อนชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจด้วยนะครับ สวัสดีครับผม บาย